เอากลับหลังกลับหลัง
พูดดังออกมา
โอ้ สิสวนเขาติครับ
แม่นครับผม
บางสิลอยลง
บางสิได้
ป้าที่ไอ้กู
500 อ้ายที่เอาบ่ อันนี้
คล่องแท้วะ นี่ครับ แค่สวนเขาซื่อๆ เด้นี่ ผู้เป็นผู้คล่อง
ได้ 100 เดียวประเทศไทย
ผู้คล่องครับ ต้องผู้เป็นผู้คล่องเด้ จังค่อยเนาะ เออ มันงึกงักบ่ได้เด้ เออ มันแทงเป็นบ่เลือดทำได้แล้วนี่เนาะ ทางคนแทงผมเห็นเลือดเด้ เออ นี่บ่เลือดเด้
มื้อนี้ข่อยกินบักทุเรียน
มันสิได้ง่ายๆ นะ
แทงถูกหม่องครับ
ฮะ
เสียงมาเลย
เซาดิ้นเลยบัด